แกงส้มมาแล้วค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ วิญญาณแม่ผีเรือนมาแล้วค่ะ เราจัดการโขลกกันเลยนะคะ ทุกคนพริกแกงนะคะ หลังจากที่เรากระหน่ำพริกแกงของเราลงไปแล้วนะคะทุกคนนะคะมันก็ละเอียดดีแล้วนะคะ ใส่หัวไชเท้าลงไปน้ำแกงนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ตามไปด้วยน้ำตาล1ทัพพีนะคะผงชูรสและก็เกลืออย่างละ2ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ตามชอบด้วยอย่าลืมน้ำมะขามเปียกของเรานะคะ รอให้น้ำแกงของเราเดือดนะคะ ทุกๆคนแล้วหลังจากนั้นนะคะเอาจัดการทุ่มผักของเราลงไปเลยค่ะ ใส่ในหม้อให้ยับเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมปลาของเรานะคะ อย่าลืมปิดฝาหม้อนะคะ เพื่อจะให้ผักสวยงาม หลังจากนั้นนะคะ ใส่ปลาเลยค่ะทุกๆคนรอให้สุกอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็จัดการเสิร์ฟได้เลยค่ะ เคล็ดลับของแกงส้มนะคะ ทุกๆคนยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ ไว้2วัน3วันนะคะ ยิ่งรสชาติเข้มข้นนะคะ นัวอร่อยมากเลยค่ะ ทุกๆคน วันนี้นะคะจัดการเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า